เรามาส่องบอนนาไทย
บอนนาไทยมีอะไรให้ตื่นเต้นกว่าที่คุณคิด
เรามาร่วม
ส่องบอนนาไทย
ส่องบอนนาไทยไปพร้อมๆ
ไปพร้อมๆกัน
ป่ะ
ไป
สวัสดีครับ วันนี้เรารายการส่อง บอนนาไทย
ครับผมพี่ยุ
นะครับส่องกล้องบอนนาไทยได้มีโอกาสมาเยี่ยมอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ แล้วก็ส่วนของน้องต้อม นะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับ จากเจ้าที่ของรัฐก็คือท่านนายอำเภอของอำเภอบ่อไร่นะครับ ได้เข้ามาเยี่ยมชมสวนด้วยครับ แล้วก็ อยากจะให้ท่านนายอำเภอนะครับ แนะนำนิดหนึ่งว่าเออแล้วก็มีภาครัฐ มีส่วนอะไรบ้างที่จะสนับสนุน เกษตรกรนะครับ ที่ ปลูกเพาะเลี้ยงบอนนาไทยนะครับผมเชิญครับท่าน
ครับสวัสดีครับผมครับผมนายพนุวัฒน์พุทธเกศรนายอำเภอบ่อไร่นะครับ ในส่วนของ บอนที่ท่านเห็นอยู่ สองต้นสองต้นนี้นะฮะก็จะเป็นถือว่าเป็น
ผลผลิตของอำเภอ
ทรัพย์ในดินของอำเภอบ่อไร่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับครับนะ
นะซึ่งซึ่งอำเภอบ่อไร่ก็เป็นชื่อมีชื่อเสียงทางด้านอัญมณีอยู่แล้ว
ครับผม
นี่ก็ถือว่าเป็นอัญมณีที่มีชีวิตของอำเภอบ่อไร่
โอ้ใช่เลยครับ
อ่าใช่ใช่ครับใช่
นะฮะซึ่งซึ่งณตอนนี้สิ่งที่ผมเองนะฮะพยายามที่จะส่งเสริมก็คือในเรื่องของการ
ใช่เลยครับ
ส่งเสริมผลผลิตของอำเภอบ่อไร่
ครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการที่ ปัญหาของของบอนบอนนาไทยเนี่ย
ครับ
ครับผม
ที่ผมเจอนะผมเองผมก็ พูดง่ายๆว่านักสะสมเหมือนกัน
ศึกษามาพอสมควร
โอ้ครับผม
ครับผม
นะก็เคยเคยเจอเคยซื้อมาก็ ตอนซื้อมาใบมันก็ด่าง พอเลี้ยงไปได้สัก
<laughs>
ครับ
สอง
ระยะหนึ่ง
อ่า
พอใบที่สองออกมาก็เขียวก็ลุ้นใบที่สามว่ามันจะด่าง
<laughs> ครับ
เขาเรียกสายลุ้นท่าน <laughs> เขาเรียกสายลุ้น
ก็ ฮะก็สายลุ้นฮะก็ลุ้นกันจนเมื่อยพอผลออกมาเสร็จแล้วก็ต้องขุดทิ้งทั้ง
อ่า
อ่าอ่าอ่า
กอ
ครับ
นะแต่อย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลผลิตที่ค่อนข้างจะมีความนิ่ง
โอ้อันนี้เสถียร
ครับครับใช่
นะฮะนิ่ง
มากนะครับท่าน
ใช่
แล้วก็มี
เสถียรจัดเลยครับ
ผมว่า อย่าว่าแต่ลูกนะฮะหลานมายังด่าง
ครับเจนที่สามก็ยังดังนะ
ใช่ครับ
นะฮะหลานมายังด่างแล้วก็ไม่ใช่ว่าอ่าคือต้องยอมรับอย่างว่า มันไม่ใช่มีทุกที่
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้เรื่อง
ใช่ครับถูกต้องเลยครับท่าน
นะมันมีทุกที่ตอนนี้ก็อยากอยากอ่าอยากจะ เอาทางเกษตรเนี่ยลองมาดูว่าส่งเสริมในเรื่องของการ บำรุงพันธุ์
อ๋อ
เอ้า
ดีมาก
ดีดีมากเลยครับท่าน
แล้วก็ให้ความเสถียรของพันธุ์
ครับ
โอ้ดีมากเลยครับท่าน
นะฮะตอนนี้เนี่ยเพราะว่า ผมกลัวอย่างเดียวว่าพอถ้าเกิดว่าเราไม่ ส่งเสริม
ครับ
ครับผม
ไปเดี๋ยวพอพอไปปุ๊บมันก็จะเป็น
ไร้ค่า
ไร้ค่าไป
ครับผม
อืม
แล้วก็ลักษณะเด่นของเขาก็จะหายไปจริงๆแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
มันเป็นลักษณะด้อยนะฮะด้อยลักษณะด้อยที่มีความเด่น
ใช่ครับ
มันก็จะหายไปแล้วก็กลายเป็นว่า พอวันหนึ่งไม่ไม่ คนไม่เล่นมา
ครับ
หรือว่าไม่มีราคาปุ๊บมันกลายเป็นสิ่งที่แบบ
ไม้ข้างบ้านไป
มาอยู่ไม้ข้างบ้านไป
อ่าใช่
อ่า
นะฮะซึ่งซึ่งตรงเนี้ยผมอยากจะเห็นว่ามันความ
ครับท่าน โอ้โห สวยมากนะครับท่าน
ความสวยของมันนะฮะ
โอ้โหสวยจริงๆครับ
มันไม่ได้หาง่ายๆนะครับอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่
เอ่อมันไม่เหมือนกับโคโลคาเซียของต่างประเทศนะฮะ
ครับผมใช่ครับ
อ่าครับผม
คือโคโลคาเซียต่างประเทศเนี่ย ถ้าต้นหนึ่ง ออกมาปุ๊บใบมันก็จะเป็นเฉกเช่นเดียวกันหมด
เดิมเดิมเดิมเฉดเดียวกัน
ใช่ครับ
นะฮะอย่างอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่ว่า
หมดไป
มิลกี้เวย์ซึ่งมีลวดลายในใบแต่ก็ยังไม่มีความ แหวกไปถึงขนาดนี้
ใช่ครับใช่
ตอนนี้เขาเรียกว่ามหัศจรรย์ดีกว่าไหม
นะฮะอย่างเงี้ยเนี่ยมัน นี่มันแหวกแบบ
อันนี้ Amazing มากครับ
เราใช้คำว่า Amazing ได้
ก็ถือว่าเป็น ฮะ Amazing Amazing จริง
ครับผม
ใช่ครับ
ๆนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกคือ คือนับตอนนี้เป็นห่วงอย่างเดียวผมเป็นห่วงว่า ถ้าสักวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
บอนพวกนี้ต้องหมดไปจาก
อืม
อำเภอบ่อไร่เราไปก็เหมือนกับว่าเราก็
อืม โอ้
เสียทับทิมเม็ดงามของอำเภอบ่อไร่ไป
ครับ ครับผม
ครับท่าน
นะตอนนี้ก็ให้ทางเกษตรเนี่ยพยายามที่ให้ทางเกษตรเข้ามา
ครับ
อืม
ส่งเสริมในเรื่องของพันธุ์
ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องการขายเนี่ยก็อย่างอย่างที่บอกต้อมเองก็ แรกๆเลยเนี่ย ก็ทำในส่วนของโคโลคาเซีย
ครับ
ครับ
นะไม่อย่าอย่าว่าแต่อย่าว่าแต่ผมเลยฮะ ต้อมเองนี่ก็ โดนมาเยอะเหมือนกัน
ครับครับ
ก็ลุ้นเพราะว่ามันมันมันจะมีความสวยนะฮะแต่ความนิ่งของมันเนี่ยหาน้อย
ใช่
<laughs> ครับใช่
ครับ
หาน้อยในส่วนของบอนนาไทยเรานะฮะ
อ่า
ใช่ครับ
คือเราถึงอยากบอกว่าอ่ายังไงก็แล้วแต่ต้องต้องมีการปรับปรุงพันธุ์เพื่อที่จะให้
ใช่ครับ
พัฒนาสายพันธุ์ครับผม
คุณ คุณภาพมันมันคงทน
อืม
อ่า
ครับผมครับ
โอ้อันนี้เปรียบเสมือนพลอยเม็ดงามของบ่อไร่เลยนะครับ
ใช่ครับผมครับฮะ
ใช่ใช่
โอ้โห
อืม
เนี่ยสองทั้งสองอันนะฮะแล้วจริงๆก็ไม่ใช่มีอยู่แค่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ยังมีอีกหลายสายพันธุ์
มันมีมัน มี
อีก
อ่าอย่างเช่นอ่าเพชรบูรพา
ครับ
อ่า
อ่าเพชรบูรพาซึ่งก็เป็นของบ่อไร่เหมือนกันแล้ว
ครับ
อืม
มีหลายตัวที่เป็นของบ่อไร่
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแหมอยากทำเป็นอ่า คอลเลกชันเนาะ
ครับครับ
อำเภอบ่อไร่เพื่อเพื่อที่จะ
ดีครับท่านดีครับ
อืม
มารวบรวม
เดี๋ยวไว้ในอากาศต่อๆไปก็อาจจะขอเรียนเชิญท่านมาให้ความรู้แล้วก็ตรงนี้ดีครับ
ใช่ครับผมครับ ได้ครับได้ครับยินดีครับผมครับ
อ่า นะครับผม
ครับ
ก็
วันนี้
อันนี้ก็คือ
ครับผม
ขอขอบคุณท่านนายอำเภอบ่อไร่นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมาย ที่ดีนะครับในวงการบอนนาไทยนะครับ อย่างน้อยก็ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ภาครัฐ เข้ามาดูแลมาช่วยส่งเสริมนะครับแล้วก็อาอาจจะเป็น แนวทางนะครับในหลายๆพื้นที่ของเมืองไทยนะครับนะน้องกุ๊กนะ
ใช่ครับพี่
ที่จะเอาตรงเนี้ย เป็น
เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับภาครัฐเข้ามาส่งเสริม
ภาครัฐที่ให้การสนับสนุนอย่างเงี้ย ครับผม
แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์นะครับอาจจะหลายๆทางเราช่วยกัน
ครับ
นะครับผม ผมเองในฐานะของที่ปรึกษา ชมรมบอนนาไทยด่างแห่งประเทศไทยก็อยากจะขอบคุณท่านนายอำเภอบ่อไร่นะครับขอบคุณ
ครับ น้องต้อมครับ
น้องต้อมนะครับแล้วก็พวกเราเองก็คือชาว
ครับ
ส่องกล้องบอนนาไทย
ครับ
นะครับ ก็อยากจะฝาก
เดี๋ยวผมขออนุญาตฝากอีกนิดได้ไหมฮะ
อ่าได้ได้ครับ
พอดีในช่วงของอ่ามันมีช่วงของฤดูผลไม้ซึ่งเป็นอ่าอำเภอบ่อไร่เนี่ยจะจัดงานอาของดีอำเภอบ่อไร่
ได้เลยครับ
ครับ
อ๋อ
ผมก็คิดว่าจะมีในเรื่องของบอนนาไทยบรรจุเข้าไปในส่วนของ
บรรจุเข้าไป โอ้
โอ้ดีมากเลย
การ
โอ้
ครับท่าน
นี่ครับนี่ครับ
อย่างน้อยก็เป็นการโปรโมทในส่วนตรงนี้ครับผมครับครับครับ
ครับผมครับผมก็คือช่วยกันส่งเสริม
ก็ในช่วงของในช่วงของเดือนพฤษภาครับผมครับ
ครับ
อืม
ยังไงก็คงคงจะต้องเรียนเชิญมาเป็นที่ปรึกษาร่วมกันในการดำเนินการครับผมครับ
ได้เลยครับยินดีมากครับผมยินดีกับรายการมากเลย
ยินดีเลยครับยินดีครับท่าน ใช่ครับ
นะครับ ก็อันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชม แล้วก็ขอบคุณท่านนายอำเภอขอบคุณน้องต้อมด้วยครับผม
ขอบคุณน้องต้อมนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม